วันนี้กลับมาใหม่ครับบรรยากาศคนยังหลายเรา เร็วนาน ไม่เป็นวันเสาร์ครับเป็นเอ้ยวันอาทิตย์วันหยุดเนาะ
ไปบอก
อันนี้เป็นหมูแดดเดียวพี่น้อง บ่ผิดหวังครับแก้ว
อัน ขอจานใหญ่จักสองอันได้บ่
แก้วแก้วขมกับแก้วบ่ขม อะไรขมบ่ขมหมดเลยแล้วก็จะซิมครับอะไร
จานน่ากินใช่ไหม <laughs> จานน่ากินมันบ่ ทำแตงไง
อื้อหือ บ่ผิดหวังที่เราพี่น้อง แซ่บคือเก่าแก้ว
จานสี
แซ่บแซ่บเป็นแต่แก้วมันฮอด
เดี๋ยวเขาไปเอาจานใหญ่มา
ก้อยซอยจุมันร้านนี้แซ่บทุกอย่าง อันนี้เป็นผม
เอาช้อนมาให้มั้ย
กินแก้ว
เอาครับ
อืมงั้นมันผม อันนี้เป็นตำแตงเนาะ คุณไม่ตำทั่วจ้ะ
ครับ
เจ้าของเจ้าเขาก็มีเลยครับ
เนี่ยเอาเส้นเพื่อเอาข้าวเจ้า
ใหญ่เกิน
เราค่อย เราค่อยก่อยกันก่อยกันมา
ข้าวเหนียวกินหมดมาให้พี่แก๊ปกินก็ได้
ข้าวอย่าง คำว่าไป ชิมตำแตงไปหน่อย
จับไปจักหน่อยเอา
ร้อยเอาละ
แซ่บ
อืม
อันนี้ได้จานไป
นัว ไม่ไปละจับดู
เดี๋ยวก้อยแล้วต้มแล้วอะไรสามอย่างกินบ้าง
มาเบิดเลยดิ เบิดยัง
ไป
อาหารเนาะ
เหลืออ้อมเหลือ
โอ้บ่เบิดดอกหลายเลยบ่ เจ็ดมือของผม
เหลืออ้อม ต้มแซ่บคุณนะ
อาหารยังไม่ต้องไปพี่น้องกินไปเรื่อยๆ
อีกสามอย่างอีกสองอย่าง
ถ้ารอดเบียร์อยู่ไปจากสามขวดอยู่
<laughs>
คือมัวมัวบอกเลย
เผ็ดเนี่ย ก็ยังไม่เป็นแต่เผ็ดที่เผ็ด เผ็ดก็กินอันนี้เนาะเอานี่เนาะ เนี่ยเอานี่เนาะ เออ
ชิมก่อยมันไต่คือเก่าอ่ะฝีมืออยู่ตกวางเลย อืม ชิมมันกับ
อืมผมผมไม่ใจ ก้อยผม
อืมผมคนเมื่อวานอย่างนี้
เหรอ แม่บอกผมนี่ผมน้อยๆดิ
โอ้ ผมตายเพราะเรื่องเข้ามาเลย
ไม่ไม่มีเขียนเลยแม่ ไม่รู้ว่า ไม่ผมแค่นี้
อืม ผมหน่อยๆว่างี้
ว้ามีแห้งกินเบียร์เลยโดนกินไม่ต้องไม่ต้อง ปกติก็ไม่กินหรอก ร้านที่ปีหนเนาะ กินของดิบของข้าวก็ต้องมีของแก่เล็กน้อย เออพร้อมไหมล่ะ
ไอ้อะ
อ้าว
อ่ะ เอารวมเลยครับเดี๋ยวอยู่ย่างเดี๋ยวต้มแซ่บ
หอนๆเลย
หลายอย่างครับ
มื้อนี้ว่าจะสั่ง ซอยจุมาบ่ได้กินเลยพี่น้องอาหารหลายอย่าง กินแก้มือเมื่อคืนไปกินอยู่ ตลาดเซเว่นเนาะ ผิดหวังอย่างคักเลย เฮ็ดก้อยกันกินจั่งใดใส่แต่เลียดกับ เลียดกับดีเนาะ น้ำปูน้ำปลาเขาใส่กัน
แต่ว่าพวกนี้มันมีแต่เครื่องใน
อืม
เนื้อไม่เยอะ
น้องสดออมครับ
น่าจะแบบไม่ขมเลย
ร้อนๆเพิ่นใส่หยังใส่ผักบัว
ก็น่าจะเอาแบบไม่ขม
ใส่ต้นหอมแล้ว ตัวเนี้ย แบบสไตล์บ้านๆครับ
มาอีกแล้ว อืม
เอามึงเอารสชาตินี้
มันต้มแซ่บ
แบบผมจะลองชิมมาเนี่ยรสชาตินี่ดั้งเดิมว่า
นี่นะ
โดนทำโดนไปได้ทำมากิน หมด
โดนเติบแล้ว
ปีแล้ว แค่พายปูมากินนี่เก
โอ้เขาก็กินเรื่อยอยู่ แต่ว่าก็โดนโดนอยู่ดอก
หอม
มันก็หกเลย
หอมหอมซีหอม ผักแต่ ผักกาดของตุ้งเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
ปิดเขาปิดโควิดไปว่าหันเด้เนาะ
จับตรงนั้นก็ไม่ได้มาเลย
อ่ะอันนี้ลองชิมต้มเนาะ ต้มร้านนี้สุดยอดครับ คือว่ามากินนั่นลาบยโสธรต้องต้องมีสองรายการนะครับก้อยนึงแล้วก็ต้ม แล้วก็ซอยจุครับ ทุกโต๊ะ สั่ง แบบนี้ครับทุกโต๊ะครับ อ่ะชิมต้ม อือหือ รสชาติ
คือเก่าบ่
รสชาติกินกินแบบดั้งเดิมมาเลย มันจะหอมแบบยังเออหอมยัง มันจะเป็นกลิ่นแบบเอกลักษณ์ของทางร้านเขาเลยส่วนลงไปมันจะหอมกระดังหิน หอมเครื่องเทศ หอมเครื่องของเพิ่น บ่มีหม้องไหน กินแล้วรสชาติแบบนี้ครับกินแล้วแซ่บแล้วก็ ติดใจครับกินแล้วต้องไม่กินซ้ำครับ สุดยอดครับต้ม
มันต้ม
แก้วนี่ก็บ่ผิดหวังครับเริ่มแซ่บแซ่บไปแต่แก้วไปแล้ว
เอ้า
ผู้สาวงามก็มากินครับ สาวสวยๆก็มากินหลายเลย เป็นหน้าตาดีๆกินก้อยยังเก่งเลยน้องคนเนาะ ปากแดงๆง่าย บ่เป็นหยังครับของแซ่บเขาอยากกินเพื่อนทุกคนคือเขาเนี่ย
แต่ว่าตัวใดก็ต้องตั้งก่อย
มันเด้งมาตลอดเลย
เหมือน
วันเครื่องเด้ง ผมอยากรู้ขอบคุณ
โอ้ยบ่ทันมีเบอร์บ่แก๊ปเลย
มันเป็นเหมือนลายแต่มันไม่มีจุดจุด
เห็นเนี่ย
มันเหมือนลายแต่มันไม่มีจุดจุด
เห็นปะเห็นค่ะ
โอเคเปิดยัง
แม่นบ่ล่ะเฮ้ย
ข้าวเหนียว
เอาข้าวเจ้าปะ
ถึงแล้ว
จะไปนอนมันบ่ได้งาน คือบอกที่มีบ่แรงมันออก
น่าคือบ่กิน
นี่เจ้า
ข้าวเจ้าไปไป อ่ามาเด้อ มันบอกสิมาเอาแรงจ้ะ มันบอกสิมาเอาแรงจ้ะ กินจากหน่อย คุณมาหลายจ้ะเหรอ
ผมแห้งพวก
เนาะ
หน่อยกินเลย
ผม ผมแห้งเลย
เรื่องหมูทอด
เอาต้มมาใส่น้ำยาวเนี่ย ต้ม อ่ะ ก็กินเขาไปหน่อยเดี๋ยวมันกับยิ้ม เอาหมูทอดเนาะ แค่นั้น
หมูหามาให้หน่อย
ไก่อะมันเบิดแล้ว ไก่มันมีแค่นั้น มันบ่มีใส่หรอกลูก มันเดี่ยวใส่มันก็บ่มีเนาะใส่ อันนี้เปื่อยบ่เอาลองกินมันเปื่อยบ่
ผักหน้ายิ้ม ยิ้มสิ
น้ำมันสิแตกของเขาเอาไปไว้ทั้งที
น้ำแตกได้เลยเหรอ
แก้วมันสิบ่แตก อันนี้บ่ปานใดเนาะ เนาะ อันนี้บ่ปานใด
ต้มโคมจริง
พอไหม มันต้มต้ม ลองมึง หมอมาเกี่ยวด้วย บ้านก็บ่จ่อย ลูกกับแม่ใส่งานได้บ่ ตำแตงนั่นเนี่ยแม่นบ่ตำแตง บ่จ้ะ
โอเคครับ เบิ่งบรรยากาศน้ำจิ้มแล้วล่ะ หลายอย่างหลายรายการ สุดยอดก้อยคือเราเลยครับแกงอ่อม เนี่ยสามอย่างสามรายการ กินที่แล้วผิดหวังครับ วิจิตร Channel ครับ